เพื่อนนะครับคลิปนี้ก็จะพามาติด เวทถ่วงล้อนะครับของ
สี่
รถไถคูโบต้านะครับเพื่อนนะครับ
วาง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 
M62 นะครับเพื่อนนะครับวิธีการใส่นะครับ ก็จะยกขึ้นอย่างนี้เพื่อน
เราจะคุยมันยาวๆหน่อย
ก็จะเตรียมน็อตไว้นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ทีมงานก็ได้เตรียมน็อตแล้วนะครับ ก็เรายัดเข้าไปในรูก่อนเนาะเพื่อป้องกัน
ไอ้ น็อตมานี่ให้เขาเตรียมน็อตมาทางนี้สองคน
บ่ไปไหนเนาะ ติดนะครับ เราก็จะเตรียมน็อตก่อนนะครับนะครับ
มา
แล้วก็จะแทงเข้าไป ในรูนะครับ ผมนะแทงไว้ในรูนะครับ แล้วก็อีก๊ทีมงาน
เอะถูกงูป่ะนั่น
นะครับ ยกไว้นะครับ เอา <laughs> เอาเนื้องูเนี่ยโน้ตแทงไว้ได้ไหมเนาะครับ
เอาซูใกล้ๆก่อน
เนี่ยมันเอา
เอานี่ครับ
เอานี่ดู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 นี่
นี่
ไว้บ่ละพี่
ดูนี่ ไปเอามือซุกไว้เอามือซุกน็อตไว้สองรู
นะครับเอาไว้สองรูนะครับ ผมจะเอาไว้สองรูนะ ทีนี้
เอาตอนนี้โอ้เอาตอนนี้โอ้ โอ้ประเด็นเรื่องดีเนาะ
ครับอีกคนหนึ่งก็ยกใส่นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็ประคองน็อตฝั่งนี้นะครับ ผมจะประคองน็อตฝั่งนี้นะ
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน
ข้างล่างเข้ายัง เข้าแล้วพี่
กำลังอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนครับนี้ผมก็ดันน็อตไว้นะครับ
หนึ่งสอง
ล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ ผมจะใส่ตัวเมียนะครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับนี่ลักษณะนี้ บัวพาน
ไม่รู้ราคาเลย
ลูกละกี่โล เขาต้องถามแต่นะครับนี่ครับหลังจากนั้นก็จะใส่ตัว แหวนอีแปะแหวนสปริงนะครับแล้วก็น็อต
ปกติมันต้อง mark มาด้วยนะว่า นี้50อย่างเงี้ย
มันจะมีสี่รูนะครับเพื่อนๆนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ทำไมก่อน
มันเข้าไม่ได้ป่ะโน้ตฝั่งนี้ เราก็จะหันตรา ออกมาข้างนอกนะครับเพื่อนๆนี่ให้เห็นชัดเจนนะครับ สวยงามครับตัวนี้ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับทีมงานคุณภาพเราก็ หมุนน็อตเข้าไปแล้วครับผม
ทำไมหมุนเนี่ยนะ
ครับ ก็ข้างหลังไม่ต้องไปใส่แหวนอะไรนะครับ เรามาใส่ข้างหน้าทั้งหมดนะอันนี้แล้วแต่ใครจะใส่นะครับ
เฮ้ยเตรียมจริง
ตัวนี้มันก็จะประกบหลังอย่างนี้
รู้ โอ้
ทีนี้นะครับหลายๆคนถามมาว่าทำไมต้องใส่เวทตัวนี้นะครับจริงๆก็คือตัวนี้นะครับ มันจะทำให้น้ำหนักลดนะครับ
ไอ้ตัวนี้
หนักขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับหนักขึ้นแล้วก็ลักษณะของเวลาเขาดันดินนะเพื่อนๆนะครับเวลาดันดินไปเนาะนะครับ
เอาขาลงต่ำๆเลย
มันเจอแรงปะทะนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่ใส่เวทตัวนี้นะครับล้อหลังมันฟรีนะครับ มันเป็นการที่ว่ามันเปลืองพลังงานไป แต่ถ้าเราใช้เวทให้มันกดพื้นนะครับ
เอาลมอยู่ไหม มา
เวลาเราดันดินปุ๊บนะครับ มันจะกดพื้นได้ดีนะครับ มันจะมีกำลังในการดันดินขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าสำหรับบางคนที่ว่าไม่ได้รับงานดันดินมากนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่นะเพื่อน เพราะว่าถ้าเราไปไถนาล้อมันไม่ฟรีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเลือกใช้กับ งานที่เรา จะเจอนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ อันนี้ก็มาอีกข้างหนึ่งครับเพื่อน ข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะใส่น็อตไว้นะครับรูไว้เนาะนะครับ ตัวมันมี8รูเพื่อนๆรูนะครับแต่ว่าเราจะใช้แค่4รูนะครับเราก็ให้มันตรงข้ามกันนะเพื่อนครับนี่นะครับ นี่ครับ
เอา
เดี๋ยว ตัวนี้
คุยกับมันก่อนนะ
อ่ะเอ็งคอยดันน็อตตัวนี้2ตัวเข้ามานะครับข้างหลังโอเคแค่นั้นแหละ เนี่ยครับอันนี้คือเราจะคล้องน็อต2ตัวไว้ก่อนนะเพื่อนนะครับเราก็จะยกนะครับตัวนี้ ใช้2คนนะครับในการยกเนาะถ้า
เอา
สองไหวก็ไหวครับ
ไหนน็อต โอ้มาคุยนี่
เอา เอ็งหยุดช่วยอ่ะสินี่
เอ็งดันเข้ามา
มันเข้าเลย
ดันน็อตเข้ามาเอาออกทำไม
เอ็งหยุดเฉย
ก็มีบอยแล้วน็อตเข้ามาโอ้
เออดัน
เออ ดันไว้ดันไว้เฉยเอาตัวไหนก่อน
วนวนวน
เอาตัววนครับผมนะครับอีกคนหนึ่งก็คือจะคอยดันไว้นะครับเพื่อนนะครับเพราะน็อตมันจะหลุด นี่ครับประคองอย่างนี้นะครับ
น่าตัวนี้
ตัวข้างหน้ายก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 ของ
นี่ครับอีกคนหนึ่งก็จะดันน็อตมา
ยกอีก เดี๋ยวยกอีก ที่กระดอกกระเบิด
ก็ต้องคอยประคองให้ดีนะครับรถใหม่ก็จะ ถ้าว่าเราประคองไม่ดีก็มันอาจจะไปโดนกระทะแล้วก็ถลอกได้นะเพื่อนนะครับต้องช่วยกันประคองนะครับนี่ครับน็อตก็โผล่มานะครับ2ตัวก่อน เพื่อนนะครับ
ไหนตัวเมีย
นี่ครับแล้วก็ ใส่ตัวเมียนะครับเพื่อน เพื่อนก็มันจะมาเซตนี้นะครับเพื่อนแล้วก็แยกคู่กันนะครับมีน็อตมีแหวนนะครับแล้วก็นี่คู่นี้ครับ
มันไปไหนละ
นี่ครับนี่คู่นี้ เพื่อนส่วนตัวหลังนะครับเราก็ใส่ ครับข้างหลังนี่ครับ ก็หมุนมา ตัวที่เหลือนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็จะใส่ตรงข้ามกันนี้ ร้อยครับไว้เห็นหาชาวดอกจะไม่ได้ออกกล้องเลยดอก เห็นแต่หูก็ดีใจแล้วเนาะ ครับเรียบร้อยเสร็จครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าดีและมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดนะครับ ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับผม